เสียงฝีเทที่ไร้เงาบนหลังคาปราสาทเอโดะ มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องกระทบปลายดาบคาตานะที่ถูกชักออกจากฝัก อย่างเงียบเชียบ นี่คือเรื่องราวของนักรบ ที่กล้าท้าทายอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น สวัสดีครับชาว SamuraiWay69 ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของซามูไรและนินจาที่แท้จริง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับชายที่คนญี่ปุ่นในยุคเอโดะทุกคนต่างหวาดกลัว ชายที่ชื่อว่าคาซามะโคทาโร่ นินจาแห่งความตายผู้โคตรอันตราย ที่จะมาเปลี่ยนความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับซามูไรและนินจาไปตลอดกาลไม่ต้องเสียเวลาครับ ไปลุยกันเลย คาซามะโคทาโร่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นซามูไร แต่เกิดมาเพื่อเป็นอาวุธ เขาเป็นหนึ่งในเด็กกำพร้าที่ถูกกลุ่มฟูมะ นินจาจากตระกูลดัง รับมาเลี้ยงและฝึกฝนตั้งแต่เด็ก การฝึกของเขานั้นโหดร้ายและไร้ความปราณี ยิ่งกว่าการฝึกซามูไรหลายร้อยเท่า ทุกวันเขาต้องวิ่งขึ้นเขาด้วยเท้าเปล่า ต้องฝึกการทรงตัวบนกิ่งไม้ที่สูงเสียดฟ้า และต้องเรียนรู้การลอบสังหารโดยไร้เสียง การฝึกทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเดียว คือการสร้างสุดยอดนินจาผู้ไร้เงาและไร้ใจ ย้อนกลับไปในยุคเซนโกกุ ช่วงเวลาแห่งสงครามที่ไม่สิ้นสุด คาซามะโคตาโร เริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะเทพแห่งความตาย เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อเกียรติยศ แต่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของกลุ่มฟูมะ ทุกการเคลื่อนไหวของเขานั้น รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ปลายดาบของเขาไม่เคยพลาดเป้าหมาย เขาลอบสังหารไดเมียวมาแล้วหลายคน และทำให้เหล่าซามูไรผู้ภาคภูมิใจ ต้องล้มตายไปอย่างน่าอนาถ โคตาโรกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานไปทั่วแผ่นดิน ตำนานของนักฆ่าที่แม้แต่เงาของเขาก็ยังน่ากลัว แต่แล้วยุคสมัยก็เปลี่ยนไป เมื่อโชกุนโทคุกาวะ อิเอยาสึได้รวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียวในที่สุด